เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 1.3 ตอนที่ 1 กัน เขากำหนดให้ว่า P Q R S และ T เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ จริง เท็จ และเท็จ ตามลำดับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 P หรือ Q และ R เรามาค่อยๆดูกัน เรารู้ว่า P มีค่าความจริงเป็นจริงถูกไหม Q เป็นเท็จ R เป็นจริง S เป็นเท็จ T เป็นเท็จ ถูกไหม จริงเท็จจริงเท็จและเท็จ เรามาดูข้อแรก P หรือ Q และ R P มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ Q Q เป็น F และ R R เป็นจริง เรามาดูในวงเล็บก่อน Q หรือ P หรือ Q ก็คือ T หรือ F หรือเนี่ยมีจริงตัวเดียวก็คือเป็นจริงเลย เพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยเป็นจริง และจริง และเนี่ยต้องเป็นจริง2ตัวถึงจะเป็นจริง เพราะฉะนั้นมีจริงทั้งจริงและจริง ก็เลยเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์ในข้อที่ 1 P หรือ Q และ R มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปเรามาดูข้อ 2 P และ R หรือ T และ S P มีค่าความจริงเป็นจริง R มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ T มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเรามาดูวงเล็บแรกกันก่อน P และ R ก็คือจริงและจริง จริงและจริงเป็นจริง หรือ T และ S เนี่ย T และ S เป็นเท็จและเท็จ และเนี่ยมีเท็จตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นเท็จแล้ว เพราะฉะนั้นตัวหลังเนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จแต่ว่าเมื่อเอา2ตัวมาหรือเนี่ยมีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็คือเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีค่าเป็นจริง P และ R หรือ T และ S มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปข้อที่ 3 P หรือ not S และ Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นอะไร เรารู้แล้วว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่เมื่อใส่นิเสธเข้าไปก็คือจะกลับกันจาก S เนี่ยเป็นเท็จนะ แต่ not S เนี่ยเป็นจริง และ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ หรือ R มีค่าความจริงเป็นจริง ใช่ไหมตามที่โจทย์เขากำหนดให้ เพราะฉะนั้น T หรือ T ของ P หรือ not S เนี่ยเป็นจริง เพราะว่าเป็นหรือใช่ไหมมีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นจริงละ และ F หรือ T F หรือ T เนี่ยหรือตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็คือเป็นจริง แล้วเมื่อเอา2ตัวมาและกันเป็นและทั้ง2ตัวเป็นจริงทั้ง2ตัว ก็เลยเป็นจริงทำให้ประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง ก็คือ P หรือ not S และ Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปข้อ4นะ P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ T มีค่าความจริงเป็นเท็จ <coughs> จริงๆเราไม่ต้องดูในวงเล็บเลยก็ได้ เพราะว่าและเนี่ย ถ้ามี เครื่องหมายถ้ามีเท็จตัวใดตัวหนึ่ง มันก็ต้องเป็นเท็จอยู่แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่า ตัวนี้เนี่ย เป็นเท็จ ถ้ารู้ว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จแล้วมีและเนี่ย ก็เท่ากับว่าทั้งประโยคเนี่ยเป็นเท็จไปเลย แต่มันมีนิเสธอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นนิเสธของเท็จก็คือจริง เพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะ ต่อไปข้อที่5 R มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่เมื่อใส่นิเสธเข้าไปจะทำให้ค่าความเป็นจริงกลับกัน ก็คือจากเท็จกลายเป็นจริง และ P มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหม อันนี้เราใส่นิเสธที่เหลือไว้ก่อน เรายังไม่คิดนะ T หรือ T มีค่าความจริงเป็นจริงถูกไหม เพราะว่าหรือเนี่ยจริงตัวใดตัวหนึ่ง ก็เป็นจริงละ เพราะฉะนั้นนี่เป็นจริง จริงและจริง จริงและจริงก็เป็นจริงถูกไหม เพราะว่าและก็คือถ้าเป็นจริงสองตัวก็เป็นจริงนะ แล้วทีนี้ เรามาดูต่อไป ใส่ not เข้าไป not ของจริงเนี่ยนิเสธของจริงก็คือเท็จ ก็กลายเป็นนิเสธของเท็จถูกไหม และนิเสธของเท็จอีกทีหนึ่งก็คือจริง เพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง not ของ not R หรือ not S และ P มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปเรามาดูข้อที่ 6 P หรือ not Q แล้ว R หรือ T P หรือ not Q P มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหม หรือ not Q not Q ก็มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่เมื่อใส่ not หรือนิเสธเนี่ย ก็จะทำให้ค่าความจริงมันกลับกันจากเท็จกลายเป็นจริง ถ้าแล้ว <coughs> R มีค่าความจริงเป็นจริง หรือ T มีค่าความจริงเป็นเท็จ อันนี้ T หรือ T ก็เป็น T นะ แล้ว T หรือ F หรือเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็เป็นจริงแล้ว ก็คือ T ถ้า T ถ้าจริงแล้วจริงเนี่ยก็คือจะเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์เนี่ย P หรือ not Q แล้ว R หรือ T เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปข้อ 7 not R และ Q ก็ต่อเมื่อ S และ not T not R เนี่ยจากที่เรารู้ว่า R มีค่าความจริงเป็นจริง not R ก็ทำให้มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ S มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ not T จากที่เรารู้ว่า T มีค่าความจริงเป็นเท็จ เมื่อเติม not เข้าไปค่าความจริงก็เลยกลับกลายเป็นจริง F และ F มี F ตัวใดตัวหนึ่งของและเนี่ยก็ทำให้เป็น F ไปละ ตัวหลังก็เหมือนกันมี F ตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จ แต่เมื่อเอามาก็ต่อเมื่อกันเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็เลยเป็นจริง เราจำได้ใช่ไหมก็ต่อเมื่อ T T F F จะกลายเป็น T แต่ถ้าเป็น T F หรือว่า F T ก็จะกลายเป็น F ก็คือ false แต่ในข้อนี้มันเป็น F F เพราะฉะนั้นค่าความจริงก็เลยเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์ดังกล่าว not R และ Q ก็ต่อเมื่อ S และ not T มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปเรามาดูข้อ 8 P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ R แล้ว S P มีค่าความจริงเป็นจริงถูกไหม ถ้าแล้ว Q เนี่ยเป็น F ตามที่โจทย์กำหนดมานะ ก็ต่อเมื่อ R แล้ว S R เนี่ยค่าความจริงเป็นจริง S ค่าความจริงเป็นเท็จ <coughs> เรามาดูอันนี้ ถ้าจริงแล้วเท็จ T F F เป็นกรณีเดียวของถ้าแล้วที่จะเป็นเท็จได้ก็คือจริงเท็จก็เลยเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จก็จะเท็จ จริงแล้วเท็จก็เท็จนะ ก็ต่อเมื่ออันนี้จริงแล้วเท็จเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นเท็จเท็จ เป็นเท็จเป็นเท็จ มาก็ต่อเมื่อกัน ก็ต่อเมื่อ f ก็ต่อเมื่อ f ก็ทำให้เป็นค่าความจริงเป็นจริง เรายังจำได้ใช่ไหม จากอันนี้ จริงก็ต่อเมื่อจริง หรือ f ก็ต่อเมื่อ f เนี่ยเป็นจริง แต่ t ก็ต่อเมื่อ f หรือ f ก็ต่อเมื่อ t เนี่ยจะเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะ ต่อไปข้อ 9 S และ not P ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว not R S มีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดูต่อละ แต่เราดูเพื่อความแน่ใจละกันnot P not P เนี่ย P มีค่าความจริงเป็นจริง แต่ not P ทำให้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้ว not R not R มีค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะว่า R มีค่าความจริงเป็นจริง แต่เมื่อใส่นิเสธหรือว่า not เข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นเท็จ ก็คือ F หมดเลย F และ F ทำให้ได้ F เพราะว่า เมื่อมีคำว่าและเนี่ยเหมือนเครื่องหมายและเนี่ยตัวนี้เนี่ยเมื่อมีเท็จตัวใดตัวหนึ่งก็จะเป็นเท็จไปเลย ก็ต่อเมื่อ F และ F ถ้า F แล้ว F ก็ต่อ ถ้าแล้วเนี่ยมีเพียงกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้ก็คือจริง แล้วเท็จถึงจะเป็นเท็จได้ อันนี้มันเท็จแล้วเท็จเพราะฉะนั้นมันเป็นจริง และเท็จก็ต่อเมื่อจริงก็ทำให้เป็นเท็จ เราจำได้ใช่ไหม จาก ข้อเดิม ต้องคู่กันเท่านั้นเหมือนกันคู่กันถึงจะเป็นจริงนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จ S และ not P ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว not R เป็นเท็จ เรามาดูข้อ 10 Q หรือ R Q เนี่ยเป็นเท็จ หรือ R R เป็นจริง ถ้าแล้ว P เป็นจริงก็ต่อเมื่อ not S S มีค่าความจริงเป็นเท็จแต่เมื่อใส่นิเสธเข้าไป ทำให้กลายเป็นจริง เพราะว่าก็ตรงข้ามกันถูกไหม F หรือ T หรือเนี่ยมีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็คือจริงละ ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นจริง ถ้าจริงแล้ว T ก็ต่อเมื่อ T เนี่ย ก็ต่อเมื่อถ้าเหมือนกันก็จะเป็นจริงถูกไหม T ถ้า T แล้ว T กรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้ของ ถ้าแล้วก็คือจริง ถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยจะเป็นเท็จ อันนี้ถ้าจริงแล้วจริงก็จะเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์ดังกล่าวเนี่ย Q หรือ R แล้ว P ก็ต่อเมื่อ not S มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปข้อ 11 ถ้า P แล้ว Q และ T แล้ว R ทั้งหมด ถ้าทั้งหมดแล้ว S อันนี้ซับซ้อนนิดนึงต้องค่อยๆทำ P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็น F และ T มีค่าความจริงเป็น F R มีค่าความจริงเป็น T ใช่ไหม นี่จากที่โจทย์กำหนดนะ และ S มีค่าความจริงเป็น F เรามาดูวงเล็บแรกก่อน วงเล็บนี้ ถ้า T แล้ว F หรือว่าถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ย ก็คือจะเป็นเท็จถูกไหม กรณีเดียวของถ้าแล้วที่จะเป็นเท็จได้ และ F ถ้า F แล้ว T อันนี้เป็นกรณีอื่น เพราะฉะนั้นเป็นจริง แล้ว F เหมือนเดิม ถูกไหม F และ T และเนี่ยต้องจริง2อันถึงจะจริง เพราะฉะนั้นอันนี้จริงแค่อันเดียวเอง ก็เลยเป็นเท็จไป ก็เหลือเป็นถ้า F แล้ว F ถ้า F แล้ว F เนี่ย ในกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้คือ T แล้ว F แต่นี่เป็น F แล้ว F เพราะฉะนั้น ประพจน์นี้เป็นจริง นี่ประพจน์นี้เป็นจริง ทันนะ <coughs> ต่อไปข้อ 12 วงเล็บ P หรือ Q และ วงเล็บ T หรือ S หรือวงเล็บถ้า Q แล้ว R แล้ว not S โอ้โห อันนี้ซับซ้อนที่สุด อันนี้ต้องค่อยๆทำไม่เป็นไร มันพอทำได้ อันแรกคือ P หรือ Q P คือ T หรือ Q Q คือ F ใช่ไหม และ T หรือ S T คือ F S คือ F หรือ Q Q คือ F R คือ T แล้ว not S S เนี่ยคือ F S คือ false ใช่ไหม แต่ว่า not S เนี่ยก็คือเครื่องหมายตรงข้ามกลายเป็น T ถูกไหม <coughs> เรามาค่อยๆดูกัน T หรือ F หรือเนี่ยมีจริงตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง และ หรือตัวถ้าจริงตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง แต่นี่ไม่มีจริงเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้อันนี้เป็นเท็จ <coughs> มาดูวงเล็บหลัง F ถ้า F แล้ว T ถ้าเท็จแล้วจริง กรณีเดียวของถ้าแล้วที่จะเป็นเท็จได้คือจริงแล้วเท็จ แต่นี่เท็จแล้วจริง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจริง และเครื่องหมายและอันแรกในวงเล็บแรก T และ F ถ้าเป็นเครื่องหมายและต้องจริงทั้งสองอันถึงจะเป็นจริงได้ แต่นี่เป็นจริงแค่อันเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเท็จ หรือ T แล้ว T ถ้า T แล้ว T เนี่ย ก็เป็นจริงเหมือนกันถูกไหม เพราะว่ากรณีเดียวที่จะเป็นเท็จได้คือ TFF ต่อไป F หรือ T F หรือ T เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องหมายหรือ ตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็น มี T มีจริงตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นจริง เพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง ข้อนี้ค่อยๆดูนะ มันเหมือนจะยุ่งยากแต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆไล่ตามสเต็ปมันก็จะได้ออกมาถูกต้อง